สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Hada Labo ให้ชมกันค่ะทรายเคยรีวิวไปแล้วทั้งลายที่เป็นเติมความชุ่มชื่นทั้งลายที่เป็น whitening นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้จะมารีวิวกับอีกหนึ่งลายที่เป็นสีแดงแบบนี้ ก็คือกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยนั่นเองนะคะ กับ Hada Labo Retinol Lifting and Firming ค่ะ ตามชื่อเลย Lifting and Firming ก็คือช่วยในเรื่องของผิวที่แบบเริ่มหย่อนคล้อยเริ่มไม่กระชับนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับสาวที่แบบ เริ่ม เริ่มขยับอายุขึ้นไปนิดนึง อันนี้ก็ใกล้ สามสิบ ก็เอออาจจะต้องมาเริ่มหันมามองลายนี้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวใจเย็นไม่ได้หมายความว่าฉันอายุเยอะแล้วต้องใช้ลายนี้ ซึ่งลายนี้นะคะ ช่วยในเรื่อง lifting and firming ก็คือช่วยให้ผิวกระชับเนี่ย จึงเหมาะกับสาวที่มีผิวค่อนข้างแห้งแบบทรายด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วปัญหาการเกิดริ้วรอยหรือว่าผิวไม่กระชับเนี่ย สาเหตุหลักเลยเกิดจากผิวของเราเนี่ย เมื่อมีอายุมากขึ้น ผิวจะเริ่มแห้งลงดังนั้น ความ firm ของผิวจึงลดน้อยลงนั่นเอง ดังนั้นต่อให้เป็นสาวที่ยังเป็นวัยรุ่นแต่ถ้าคุณมีผิวแห้งก็สามารถใช้ลายนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับส่วนผสมหลักที่เขายกมาเป็นจุดขายของลายสีแดงอันนี้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือตัว ทรี ดี Hyaluronic Acid นะคะ Hyaluronic Acid หรือว่า เอช เอ เนี่ยอย่างที่เรารู้กันดี ก็คือสารที่ใช้กับฟิลเลอร์นั่นแหละ ก็เป็นสารในกลุ่มที่ช่วยอุ้มน้ำนั่นเองนะคะ ตัวมันเองเนี่ยขนาดนิดเดียวนะคะ แต่สามารถอุ้มน้ำได้หลายเท่าตัวทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นได้ดีนะคะ แต่เขาก็พัฒนามาเป็นตัว ทรี ดี Hyaluronic Acid ที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็ยาวนานยิ่งขึ้นด้วยการที่เมื่อเขาซึมลงสู่ผิวเราอะค่ะ เขาจะจับตัวกลายเป็นโครงสร้างแบบตะข่ายนะคะ ดังนั้นมันจึงขึงอยู่ใต้ผิวแล้วก็ดูดน้ำได้ดีทำให้ผิวของเราเนี่ยแบบดูอิ่มฟูนั่นเองค่ะ ส่วนผสมต่อมานะคะ อันนี้มาจากชื่อผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ก็คือตัว Hada Labo Retinol Lifting and Firming นั่นก็คือ Retinol หรือว่าวิตามิน A นั่นเอง ซึ่งเป็นวิตามินในกลุ่มที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ดีนะคะ แต่ว่าข้อจำกัดของ Retinol ก็คือเขาค่อนข้างทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองได้ง่าย เราจึงมักพบ Retinol ในรูปแบบของเวชสำอางหรือยามากกว่านะคะ ซึ่งในตัวนี้เขาจึงใส่มาเป็นในรูปของ Retinyl Palmitate นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยเนี่ยอาจจะลดลง เพราะว่ามันต้องแตกตัวถึง สาม ครั้งกว่าจะซึมลงผิวเป็นแบบเรตินอลนะคะ แต่ข้อดีก็คือระคายเคืองผิวน้อยลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสารที่ช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระได้ดีนะคะ รวมถึงยังช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี บี เนี่ยได้เทียบเท่ากับค่าสารกันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบ เลย แล้วก็ยังช่วยให้ผิวหนังของเราเนี่ยหนาขึ้นนะคะทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ และส่วนผสมสุดท้ายที่เขายกมาเป็นตัวชูโรงก็คือตัวคอลลาเจนนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องให้ผิวเราเนี่ยกระชับแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีค่ะ และ Hada Labo ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเหมาะกับทุกสภาพผิวเนื่องจากว่าไม่มีส่วนผสมที่จะไปก่อให้เกิดอาการระคายเคือง อย่างแอลกอฮอล์สีน้ำหอม mineral oil หรือว่าน้ำมันแร่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มลดเลือนริ้วรอยของเขาทำออกมาด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกแน่นอน Hada Labo ต้องมีก็คือตัว Lotion น้ำตบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือตัว essence แล้วก็ตัวครีม และสุดท้ายนี้นะคะ ก็นำเข้ามาบ้านเราแล้วหลังจากที่หลายคนพยายามไปหอบหิ้วมาจากญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือตัว sheet mask แบบนี้นั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้ไปดูกันดีกว่าว่ามี step การใช้อย่างไรค่ะ จะมาทาครีมให้ดูก็ต้องล้างหน้าสดนะคะ อันนี้เพิ่งล้างหน้ามาเลยหมาดๆนะคะ เทคนิคการดูแลผิวของทรายแต่ว่าจะบอกไปแล้วทุกคลิปนั่นก็คือทรายต้องทาครีมทันทีหลังจากที่ล้างหน้านะคะ จะไม่ปล่อยจนหน้าแห้งดังนั้นก็จึงล้างหน้าเราเนี่ยจะลงทันทีนะคะ step แรกในการเรียงสกินแคร์นะคะ ง่ายมากคือดูจากความเหลวของเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เหลวมากทาก่อนนะคะ คือถ้าเราเอาตัวข้นไปทาก่อนตัวเหลวกว่ามันก็จะซึมไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นตัวแรกที่เราจะใช้ก็คือตัว Lotion นะคะ ซึ่งลักษณะเนื้อ Lotion ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้ สังเกตได้ว่าเนื้อจะข้นกว่าสูตรอื่นหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าเนื้อมันจะมีความแบบยืดยืดนิดนึงนะคะ วิธีการใช้พอเราหยดใส่แบบนี้จะ warm เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำการเนี่ย ประคบตบลงบนผิวเบาๆนะคะ สังเกตว่าใส่ประคบที่แก้มก่อน เพราะว่าแก้มเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่กว้างนะคะ แล้วก็ขาดความชุ่มชื่นได้ง่ายค่ะ ที่เขาบอกให้ตบลงไปบนผิวนะ ไม่ต้องตบรุนแรงนะคะ แค่เนี้ยค่ะ ประคบเบาๆแบบนี้ ตัวนี้นะคะ texture ของเขาอาจจะข้นกว่าสูตรอื่นหน่อยทำให้เวลาซึมผิวนะจะซึมช้ากว่านิดนึงนะคะ ใจเย็นๆค่ะ แล้วก็หลังจากที่ทานะคะ จะรู้สึกว่ามันมีความหนึบเหลือบนผิวค่ะ อันนี้สำหรับคนไทยอาจจะบ่นว่าหุยมันเหนอะมันมันแต่สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น feel แบบผิวโมจิโมจินะคือแบบที่เขาแตะในโฆษณาแล้วแบบผิวมันยืดอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะอันนี้คือผิวหลังลง Lotion นะคะใส่ผิวค่อนข้างแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันซึมหายหมดแล้วแทบไม่เหลือความเหนอะไว้บนผิวแล้วนะคะ แต่ผิวจะดูชุ่มแล้วก็นุ่มขึ้นนะคะสำหรับตัว Lotion นะคะ นอกจากจะใช้ทาแบบนี้ทุกวันแล้วอย่างที่เคยพูดไปหลายคลิปก็คือเราสามารถใช้เป็น everyday mask ได้นะคะ ก็คือนำตัว Lotion เนี่ยมาทำเป็นมาร์กหน้า โดยใช้คู่กับสำลีนะคะ หรือว่าจะใช้คู่กับเม็ดมาร์กแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งเม็ดมาร์กแบบนี้เราสามารถหาซื้อได้ตามห้างนะในโซนแบบ โซนขายอุปกรณ์ผู้หญิงอะค่ะหรือว่าตามร้านขายอุปกรณ์ความสวยความงามนะคะ ซึ่งมันจะมาเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการเหยาะเจ้าตัว Lotion ลงไปนะคะ ตัวเม็ดมาร์กเนี่ยก็จะขยายออกกลายเป็นแผ่นมาร์กมาร์กหน้าได้นะคะ ก็คือตัวนี้มันก็จะบำรุงเข้มข้นใช่ไหมแต่ราคาก็แอบสูงนิดนึง เราก็ใช้สลับบ้างอาทิตย์ละครั้ง แต่ว่าสำหรับตัว Lotion มาร์กที่ใช้คู่แบบนี้เราก็สามารถใช้ได้แบบแทบทุกวันถ้ามีงบประมาณนะคะ หรือว่าอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครมีปัญหาแบบทรายคือนอนน้อยนะคะ ใต้ตามันจะดูแบบดูโรยมากเลยอะทรายก็จะใช้ตัวนี้มาทำเป็นมาร์คบริเวณใต้ตาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้มีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์สีน้ำหอมอะค่ะ จึงสามารถใช้กับรอบดวงตาได้ โดยจะใช้เป็นสำลีแผ่นแบบนี้นะคะ ตัดครึ่ง แล้วก็ทำการเหยาะตัว Lotion ลงไปนะคะ กระจายเนื้อ Lotion ให้ทั่วแผ่นสำลีนะคะ แล้วก็นำมา ปะมาร์คไว้ที่ รอบดวงตาแบบนี้แต่จะเน้นบริเวณใต้ตาเพราะเป็นจุดที่เยินมาก โดยเฉพาะหางตานะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ ถ้าขยันมาร์กได้ก็ดีนะคะ ก็ทำการมาร์กไว้ใต้ตาแบบนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หรือว่าเอาเท่าที่มีเวลานะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาคอนซีลเลอร์ตกร่องใต้ตาบ่อยๆเนี่ยแนะนำว่าลองทำแบบนี้ตอนเช้าดูนะคะ หลายคนทำตอนเช้ามันมีเวลาไหม มีเวลาค่ะหลังจากที่เราล้างหน้าแล้วก็ตบ Lotion ทั่วหน้าแบบนี้นะคะ แปะมาสก์แบบนี้เลยค่ะ แล้วแปรงฟันนะคะ มันก็จะช่วยฆ่าเวลาไปได้เกือบห้านาทีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยทาครีม step อื่นตาม แล้วจะพบเลยค่ะว่าปัญหาคอนซีลเลอร์ตกร่องของคุณจะหมดไปค่ะ หลังจากที่ทำการลง Lotion แล้วก็มีการมาสก์ตาแบบนี้เสร็จเราจะทำการลง essence กันนะคะ แต่ระหว่างเมาส์มอยเรื่อง essence ขอแปะทิ้งไว้ก่อนจะได้แบบได้คุณค่าแบบขั้นสุดไม่เปลืองของนะคะสำหรับ essence เนี่ยหลายคนสับสนเนาะว่าแบบมันต่างจาก Serum ต่างจากกับ concentrate อย่างไรอ่ะจริงๆแล้วถ้าจัดแบบง่ายๆในแบบมุมมองนะใช่ว่ามันก็อยู่ในไลน์กลุ่มเดียวกันนะคะ essence Serum พวก concentrate อย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่เนื้อค่อนข้างบางเบา แล้วก็มีส่วนผสมของ active ingredient ในปริมาณสูง ก็คือมีส่วนผสมของสารออกฤทธิ์เนี่ยสูงสุดในบรรดาแบบในบรรดาทุกชิ้นทุกสิ่งอันนะคะสำหรับ Lotion เนี่ยสำหรับไซจะมองเป็น step ในการเตรียมผิวให้พร้อมกับการลง step ต่อไปนะคะ แต่ว่าตัว essence หรือว่า Serum เนี่ยจะเป็น step ในการบำรุงเข้มข้น แต่ด้วยความที่เขาทำเนื้อออกมาบางเบาเหตุผล เพราะว่าเขาต้องการให้มันซึมลงไปในผิวชั้นลึกได้ดียิ่งกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยเขาจะแบ่งประเภทของ essence กับ Serum ต่างกันตรงที่ Serum เป็น oil base essence เนี่ยจะเป็น water base ดังนั้น essence จะค่อนข้างเหมาะกับคนผิวมันหรือว่าผิวผสมมากกว่านั่นเอง แต่เอาจริงๆแล้วแต่ว่าเนื้อของ essence Serum ไม่ต่างมากอะแล้วแต่จะเรียกอะไรละกันนะคะ โอเคทีนี้มาทากันดีกว่าเนาะก็ลอกตัวมาสก์ออกนะคะ สัมผัสได้เลยว่า ผิวตรงเนี้ย ชุ่มดีงามอะ จับแล้วจะรู้สึกผิวใต้ตาฉัน fresh ขึ้นแล้วนะคะ มาดูลักษณะเนื้อของ essence กันนะคะ ปั๊มออกมาจะเห็นว่าเป็นเนื้อสีแบบอมเหลืองครีมนิดๆนะคะ แต่เมื่อเกลี่ยไปแล้วเนี่ยจะเนื้อลื่นแล้วก็ซึมหายไปบนผิวได้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แต่ว่ามันจะเหลือ texture อยู่บนผิวให้ดูแบบเป็นผิวฉ่ำเล็กน้อยนะคะอย่างนี้ วิธีการทาบนหน้านะคะใส่จะปั๊มใส่ฝ่ามือสำหรับทรายเนี่ยใส่ใช้ประมาณสองปั๊มนะคะ เพราะทรายผิวค่อนข้างแห้ง เวลาใช้ใส่จะไม่แต้มห้าจุด เพราะถ้าแต้มห้าจุด สามจุดไปอยู่ T-zone ค่ะ แต่แก้มที่แห้งๆเนี่ยได้แค่สองจุดเล็กๆไม่โอเคนะคะสำหรับทรายจะ warm เข้าด้วยกันสองข้างแบบเนี้ยแล้วก็ทาที่แก้มก่อน หลังจากนั้นที่เหลือนะคะ ค่อยนำมาทาที่ T-zone ส่วนตัวสำหรับทรายที่ผิวค่อนข้างแห้งนะ จัดว่าตัวนี้ก็คือซึมค่อนข้างโอเคเลยนะคะ คือแบบไม่ได้ไวแบบซึมวาบหมดนะคะ แต่ก็เกลี่ยบนผิวได้ง่าย แล้วก็ค่อยๆซึมลงไปบนผิวได้เร็วนะคะ นี่คือ feel ผิวหลังทานะคะ จะเหมือนมีแบบฟิล์มบางๆเคลือบผิวอยู่แล้ว texture ผิวจะดูแบบฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ส่วนตัวสำหรับทรายผิวแห้ง texture แบบนี้เรียกว่าไม่ได้เหนอะหนะนะคะ แต่ถ้าใครผิวมันหรือว่าผิวผสมอาจจะไม่ค่อยชินใน feel นี้นิดนึง ก็อาจจะลดปริมาณการใช้ลงได้ค่ะ แต่ก็แนะนำว่าลงที่แก้มก่อนเพราะแก้มเนี่ยน้ำมันผิวน้อยนะคะ แล้วที่เหลือก็ค่อยลง T-zone ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ step การทาครีม ซึ่งอันนี้หลายคนค่อนข้าง ไม่ค่อยใช้ step นี้กันน่ะ ค่อนข้างมองข้ามไปแต่จริงๆแล้วเป็น step ที่สำคัญมากนะคะ คือสำหรับขั้นตอน essence อย่างเงี้ยจะเป็นการบำรุงผิวในชั้นลึกนะคะ คือมันจะซึมผิวลงไปได้บำรุงขั้นลึกเลยแหละ แต่ว่าการใช้ครีมจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นไว้ ให้ความชุ่มชื่นเนี่ยอยู่กับผิวเราได้นานตลอดวันนะคะ ดังนั้นถ้าเราทา essence อย่างเดียวจะรู้สึกว่าทำไมถึงเย็นแล้วผิวเริ่มขาดความชุ่มชื่น แต่ถ้าทาครีมตามเนี่ยมันก็จะชุ่มชื่นได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวครีมนะคะ ด้านในจะมีฝาอีกหนึ่งชั้นค่ะ เนื้อครีมนะคะจะเป็นเนื้อข้นแบบนี้นี่คว่ำได้เลยอะไม่เหลวลงมานะคะ แต่ว่าเนื้อของเขาดูข้นจริง แต่ว่ามันจะมีความยุ่นอย่างนี้อยู่เห็นไหมคะเนี่ยมีความนุ่มเด้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยบนผิวได้ง่ายนะคะ ส่วนตัวแซว่าเนื้อมันค่อนข้างเป็นแบบเหมือนครีมผสมเจลอะไม่ใช่ครีมข้นทีเดียวนะคะ ปริมาณที่ทาบนหน้านะคะ อันนี้ก็กะเอาตามลักษณะสภาพผิวเนาะ แล้วก็ขนาดพื้นที่หน้าส่วนตัวจะใช้ประมาณนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเทียบกับปริมาณความแห้งของผิวซะแล้ว อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็วางเข้ากันเหมือนเดิม แล้วก็ทาที่แก้มก่อนนะคะ เนื้อครีมจัดว่าค่อนข้างข้นเลยแหละ ถ้าใครผิวแห้งบอกเลยว่ามันดีงามค่ะ เวลาทานะคะ อยากให้ผิวกระชับยกมันขึ้นนิดนึงค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ลูบออกแบบนี้นะคะ แล้วก็แถมให้ อยากแก้ปัญหาบริเวณเหนียงแล้วก็กรอบหน้านะคะเซจะใช้เนี่ยทำเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> เป็นกรงเล็บเกี่ยว แล้วก็ลูดแบบนี้ พึบ เพื่อล็อกให้กรอบหน้าของเราชัดเจนขึ้น จะบอกว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามีเหนียงบริเวณนี้แล้วกรอบหน้าไม่ชัดอะสาเหตุหนึ่งเกิดจากสมาร์ทโฟนนะคะ ที่เราก้มหน้าเล่นกันเนี่ย มันทำให้เนื้อตรงเนี้ยห้อยมากองตรงเนี้ยได้ง่ายขึ้นค่ะ สังเกตว่าเด็กสมัยนี้จะเริ่มมีเหนียงได้รวดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นนวดค่ะ ดันขึ้นไปค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ ที่เรานวดขึ้นไปอย่างเงี้ย บริเวณหลังหัวค่ะ จะมีต่อมน้ำเหลือง มันก็จะช่วย drain ของเสียไปในตัวนะคะ ลดพวกอาการบวมน้ำด้วย แล้วก็บริเวณคอนะคะ อันนี้แล้วแต่ส่วนตัวจะชอบลูบลง เพราะใจชอบ drain ของเสียมาทิ้งที่นี่ แต่ถ้าใครรู้สึกกังวลว่าคอฉันไม่ไหวแล้วมันเหี่ยวแล้วก็จะลูบขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้เอาตามที่เราสบายใจ โอเค เสร็จขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากทาครีมเรียบร้อยก็ทำการทากันแดด อันนี้ห้ามขาดโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าผิวเราจะเกิดริ้วรอยนอกจากขาดความชุ่มชื่นแล้วยังเกิดจากการถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี เอ อีกด้วย A จำง่ายๆค่ะ ยู วี เอ A Aging นะคะโอเค นี่คือผิวที่ทาบำรุงเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวใจว่าเนื้อครีมเนี่ย เนื้อค่อนข้างเข้มข้นดี แต่ว่ามันไม่ได้ให้ feel ที่แบบรู้สึกเหนอะนะคะ แต่ให้ feel ที่แบบเหมือนเคลือบผิวเอาไว้อะค่ะ ก็คือถ้าใครผิวแห้งใช้ตัวครีมใจว่าตัวเนี้ยดีงามอะ เป็นครีมที่แบบ texture ดีมาก รู้สึกชุ่มผิวดีนะคะ สำหรับตอนกลางวันก็อาจจะลดปริมาณใช้หน่อย แต่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ย ตัวนี้สามารถใช้โบกอัดหนานิดนึงทาเป็นเหมือนแบบ sleeping mask ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครผิวค่อนข้างมันอาจจะทาหนานิดนึงเสร็จแล้วตอนก่อนจะนอนก็เอาทิชชู่แบบซับส่วนเกินออกนะคะ ตื่นเช้ามาจะรู้สึกเลยว่าผิวมันจะดูนุ่มแล้วก็ชุ่มขึ้นค่ะ แถมให้อีกนิดนึงนะคะ เป็นทริคก็คือสำหรับตัวครีมอันนี้นะคะ ใช้เป็น eye cream แบบราคาประหยัดได้เลยอะ่ะ คือกระปุกขนาดนี้ทาหน้าด้วยทาตาได้ด้วยมันคุ้มนะคะ ก็คือตัวนี้เขาไม่มีน้ำหอมดังนั้นเราสามารถใช้เป็น eye cream ได้นะคะ การใช้ eye cream เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้นิ้วนางในการทานะคะ ก็แต้มตัวครีมแบบนี้ แล้วก็แตะเข้าไปค่ะ เป็นจุดแบบนี้ก่อน อ่ะ กระจายเนื้อครีมนะคะ ใช้นิ้วนางนะ เพราะว่านิ้วนางเป็นนิ้วที่มีน้ำหนักเบาสุดนะคะ แล้วก็ทำการทา ใส่จะทาจากหัวตาไปหางตา บางคนก็จะทาวนแบบนี้ค่ะ วนเป็นก้นหอยอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าทาแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วสิ่งที่อย่าลืมหลับตาแล้วทาด้านบนด้วย หลายคนทา eye cream แต่ด้านล่าง เปลือกตาข้างบนนี่คือเหี่ยวแล้วไม่ได้นะคะ ขึ้นทาเป็น eye cream ได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมตัวนี้ของเขาอะค่ะ ชุ่มชื่นดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีสารในกลุ่มที่จะก่อให้เกิดอาการระคายเคือง นะเรียบร้อยคุ้มค่านะคะ บำรุงผิวหน้าและบำรุงผิวรอบดวงตาได้ในกระปุกเดียวเลย ตัดกลับมาที่หน้าแต่งนะคะ <laughs> มาสรุปผลกันค่ะสำหรับทรายที่ผิวค่อนไปทางผิวแห้งนะคะ ส่วนตัวทรายใช้ลายนี้แล้วชอบมากตรงที่ผิวมันแบบชุ่มชื่นแล้วมันอิ่มฟูได้จริง แล้วมันรักษาความชุ่มชื่นได้ยาวนานนะคะ คือหลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเป็นลายที่แบบเราเลือนริ้วรอยก็ต้องแบบเริ่มมีอายุแล้วใช่ไหมเธอถึงใช้ อย่าคิดแบบนั้นค่ะ จริงๆแล้วการดูแลผิวเนี่ยไม่ใช่ปล่อยให้ผิวมีริ้วรอยแล้วถึงมาหาครีมทาแก้ริ้วรอยนะคะ ซึ่งนั้นบอกเลยว่าไม่ทันแล้วนะคะ เพราะริ้วรอยเป็นอะไรที่แบบถ้าเกิดแล้วมันฝังอยู่ในผิวอย่างนั้นนะคะ ต่อให้มันกู้คืนได้มันก็ได้กลับมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นวิธีการดูแลผิวที่ดีที่สุดคือปกป้องผิวก่อนที่จะเกิดริ้วรอย ซึ่งสิ่งสำคัญอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ จะไม่ให้เกิดริ้วรอยก็ต้องรักษาความชุ่มชื่นให้ดี ซึ่งลายนี้แสดงว่าเขาเด่นในเรื่องการรักษาความชุ่มชื่นนะคะ จึงสามารถใช้ได้กับทุกวัยแค่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าอ๋อผิวเราค่อนข้างแห้งนะ เริ่มรู้สึกว่าผิวไม่กระชับก็สามารถใช้ลายนี้ได้เลยนะคะ เพราะส่วนผสมของเขาก็ค่อนข้าง safe ต่อผิวอยู่แล้วค่ะก่อนจบกันไปแน่นอนต้องบอกสถานที่ซื้อแล้วก็ราคานะคะไซจะบอกไว้ให้ทุกท้ายคลิปแล้วก็เขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปด้วยนะคะ ถ้ายังไงอยากให้ลองฟังหรือว่าลองอ่านกันดูก่อนเนาะสำหรับสถานที่ซื้อ Hada Labo ง่ายมากซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปตาม Watsons มีหมดเลยนะคะสำหรับราคาตัว Lotion อันนี้นะคะไซส์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ml ขนาดจริงตัวนี้จะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ บาทนะคะ และตอนนี้เขาก็จะมีน้องจิ๋วไซส์นี้ออกมาด้วยนะคะ ขนาด สามสิบ ml อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากซื้อมาทดลองใช้ดูก่อนหรือว่าต้องการไซส์พกพาเวลาที่ต้องเดินทางนะคะ ตัวนี้ก็ work มาก ซึ่งตัวนี้มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะคะ สะดวกสุดเลยนะคะ แล้วก็ตัว essence อันนี้ขนาด สามสิบ กรัมนะคะ จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท ตัวครีม ห้าสิบ กรัมนะคะ ถูกกว่า essence บาทหนึ่งก็คือ หกร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือตัวแผ่น sheet mask อันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาทค่ะ ซึ่งพวกนี้ถ้าซื้อตอนที่มีโปรก็จะคุ้มค่าคุ้มราคายิ่งขึ้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันนะคะ น่าจะได้ trick ในการดูแลผิวเล็กๆน้อยๆกลับไปนะคะ เรื่องการดูแลผิวเนี่ยต้องปกป้องไม่ให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะเรื่องริ้วรอยนะคะ ไม่ใช่รอให้เป็นริ้วรอยแล้วถึงจะมาใช้ลายในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแบบนี้นะคะ ผิวต้องปกป้องค่ะ ไม่ใช่แก้ปัญหาแล้วจะทำให้เราเนี่ยมีผิวสุขภาพดีได้ยาวนานนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย